House Herpetrax เหล่า Chaos Knight ผู้แปลกประหลาด เหตุเพราะพวกเขาไม่เคยสาบานความภักดีต่อ Emperor of Mankind หรือแม้แต่ Adeptus Mechanicus เลย พวกเขาเรียกขานตัวเองว่า Dom และ Dam พวกเขาไม่มีนายเหนือหัวใดๆ และมักจะล่าเหยื่อที่เข้าใกล้ระบบดาวของพวกเขามากเกินไป และดาวบ้านเกิดพวกเขามีนามว่าดาวเจดาทรา ซึ่งไม่ได้ถูกค้นพบโดยกองเรือในช่วง Great Crusade เลยแม้แต่ครั้งเดียว บันทึกแรกของการติดต่อของพวกเขากับ Imperium เกิดขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 36 เมื่อ Rogue Trader เชอริสเดรกจากการตามรอยของเดรกไป นักบวชจากเทอร่าได้เผชิญกับการต่อต้านอย่างรุนแรงและเด็ดขาดจากกลุ่ม Knight ของ House Herpetrax เหล่า noble ของโลกนั้นได้เยาะเย้ยแนวคิดการอยู่ภายใต้จักรวรรดิทูตของที่ถูกส่งไปในเจดาทราถูกประหารและถลกหนัง และเหล่า Nobles ก็ใช้หนังของพวกเขาเขียนคำสบประมาทกลับมาให้เหล่าทูต จากสารที่แฝงความตายเหล่านี้ นักบวชของจักรวรรดิสามารถรวบรวมประวัติของ House Herpetrax ได้บางส่วน ชาวเจดาทรามีบันทึกในช่วงเวลาแห่ง Old Night และหลายพันปีก่อน พวกเขาเคยถูกติดต่อโดยบุคคลที่อ้างว่าเป็น Living God หรือ Almighty Emperor of Mankind แต่พวกเขาไม่เคยสนใจคำกล่าวอ้างเหล่านั้นและไม่เคยยอมจำนนต่อผู้ใดเลย ปัจจุบัน House Herpetrax ยังปฏิเสธอำนาจของ Emperor อย่างสิ้นเชิง และไม่มีใครมาทวงสิทธิ์เหนือพวกเขาได้ เพราะเหตุนั้นเอง House Herpetrax จึงถูกประกาศให้เป็น Hereticus Diabolus Extremis ทันที และยุทธการปิดล้อมแบบทั่วกาแล็กซี่ก็ได้เริ่มขึ้นบนดาวเจดาทรา การยิงระเบิดจากวงโคจรถูกสั่งการโดยคีฟของไอคอนโนคลาส ตามด้วยการบุกภาคพื้นดินโดยแอสตามิลิลัมและปืนใหญ่สนับสนุน จาก House Herpetrax ได้ยิงต่อต้านอย่างไม่เกรงกลัวและไม่หวาดหวั่น พวกเขาตอบโต้ด้วยความโหดร้ายไร้เมตตา และอาศัยความได้เปรียบจากความรู้ทางภูมิศาสตร์ เมื่อสงครามดำเนินไป ก็เริ่มมีการกลายพันธุ์แปลกประหลาดที่แพร่กระจายท่ามกลางกองทัพของเหล่าผู้บุกรุก พร้อมกันนั้นพลังงานวาร์ปก็โอบล้อมเจดาทราไว้ ทำลาย Imperium Fleet ที่โคจรอยู่ จักรวรรดิได้รับสารครั้งสุดท้ายจากเชอริสเดรกซึ่งพยายามหลบหนีกระแสวาร์ปประหลาดที่ปกคลุมเขตสงคราม สารนั้นมีข้อมูลชวนให้ขนลุกที่สื่อถึงความชั่วร้ายในสังคมเจดาทราได้เข้าสู่ระดับแกนกลาง มีวิหารนอกรีตผุดขึ้นมามากมาย การกราบไหว้ Ruined Power และรอยมลทินของเหล่า Chaos ปัจจุบัน Knight ของ House Herpetrax พวกเขาคือ Fallen Nobles ที่เชื่อว่าตนได้เป็นอิสระอย่างแท้จริง พวกเขาภูมิใจในจุดมุ่งหมายของตนและประกาศว่าพวกเขาคือเจ้านายที่แท้จริงของโชคชะตา ท่ามกลางจักรวาลที่เต็มไปด้วยโซ่ตรวนและพันธนาการนี้ แต่ความจริงนั้นซับซ้อนกว่านั้น House Herpetrax ไม่มีนายเหนือหัว แต่ Noblesse ของพวกเขาคือผู้บูชา Dark God อย่างบ้าคลั่ง พวกเขาเลือก Conquest ของตนเพื่อถวายแด่ Ruinous Power House Herpetrax ที่ไร้นายอาจจะดูเป็นอิสระ แต่ที่จริงแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับการเป็นทาสของพลังอำนาจที่ชั่วร้ายยิ่งกว่า